20 ชีวิต 30 ชีวิตที่ผมต้องดูแล ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แบบนี้ทำให้ FC ใจฟูเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ล่าสุดค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวทิติวุฒิวารุณค่ะพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า 20 ชีวิต 30 ชีวิตที่ผมต้องดูแลพวกเขา และพาเขาไปถึงฝั่งฝัน ฝากพวกเราด้วย พรุ่งนี้เข้าซ้อมลงละครวันแรกแหกหมาน เดินทางจากสระแก้วไปขอนแก่นใช้เวลา 5 ชั่วโมง กว่าจะตื่นขึ้นมาก็เข้าซ้อมบทบาทละครท่องบทจ้า พร้อมกับแนบรูปน้องๆค่ะ นั่งทานอาหารกันอยู่หน้าเซเว่นจ้า จากนั้นชาวเน็ตแล้วก็ FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันรัวๆค่ะ ล่าสุดค่ะมีคอมเมนต์จาก FC ค่ะ เพิ่นบอกว่ารักๆบอสและลูกๆโตเกียวมิวสิกทุกคนค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ รักที่สุดเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สู้ๆนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า FC กะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอสบิ๊กนะคะ ที่พาลูกๆนะคะ ไปทำการแสดงที่สระแก้วค่ะ แล้วก็เดินทางกลับนะคะ ก็เลยแวะกินข้าวกันอยู่เซเว่นค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าใจฟูเลย เสื้อที่เคยเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเก็บไว้ มื้อนี้เราใส่ FC สมุยคิดฮอดเด้อ ว่าซั่นค่ะ สู้ๆค่ะลูกๆ พักผ่อนด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เลิกงานแล้วให้รีบนอนพัก อย่าลืมทานวิตามิน บำรุงร่างกายนะคะทุกคน เพราะเราทำงานเยอะ พักผ่อนน้อย เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดือนธันวามาเล่นที่พัทยาบ้างนะครับบอส คิดถึงว่าซั่นค่ะ ต่อมาค่ะ บอกว่าสู้ๆนะคะทุกคน เดินทางปลอดภัยโตเกียวมิวสิกทุกคนค่ะ เดินทางปลอดภัยสู้ๆนะคะ บอสเก่งอยู่แล้วค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจและซัพพอร์ตเสมอ นี่คือคอมเมนต์จาก FC น่ารักมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสู้ๆค่ะน้องๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ สู้ๆค่ะกำลังใจจ้า FC บางคนเพิ่นก็บอกว่ารักที่สุดเลยค่ะ ดูแลสุขภาพเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ะนะคะ ซึ่ง EP ต่อมานี้นะคะ จะเป็นโรงละครค่ะ มนต์รักเด้งดึ๋งนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชม แล้วก็ซื้อตั๋วในกลุ่มปิดกันได้นะคะ ซึ่งนะคะเมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราได้เปิดตัวนางเอกมนต์รักเด้งดึ๋งแล้วนะคะ ว่าเป็นใครขับรถหรูคันสีเหลืองไปรับ ซึ่งเป็นคนแรกเลยที่ได้นั่งข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ พี่น้องพอสิเดาออกอยู่เนาะว่าแม่นผู้ใดค่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า พากันรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าเด้อ ซื้อแล้วค่ะ รออยู่ในกลุ่มปิดนะคะบอส ทุก EP ไม่ได้ดูเท่าไหร่ แต่ซื้อเพราะรักทุกคนในโตเกียวมิวสิคค่ะ จ้า เป็นบอสที่อายุน้อยแต่ใจเจ้าใหญ่คักบอสบิ๊กผู้น่ารัก ขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะจ๊ะ ขอให้เจ้ามีแต่คำว่าเจริญร่ำรวยหมื่นล้านแสนล้านเด้อ นี่คือคำอวยพรจาก FC นะคะทุกคน FC บางคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักแฮงเด้อค่ายโตเกียวมิวสิคนี่ เพิ่นว่าถ้าถืกรางวัลที่ 1 นี่มื้อใดเพิ่นว่าข้อยสิจ้างมาลำอยู่หน้าบ้านข้อยเลย เพิ่นว่าเนาะค่ะ มักแฮงเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง FC โตเกียวนะคะ มีแต่คนน่ารักคอยซัพพอร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกเสมอค่ะ ว่าศิลปินทุกคนจะสร้างผลงานนะคะ ออกมาให้ดีที่สุดเพื่อ FC ทุกๆ คนค่ะ ยังมาแล้วค่ะพี่น้อง น้องๆ ไปทำการแสดงที่สระแก้วเนาะ กลับมาแล้วก็ดึกแล้วก็เลยแวะเซเว่นทานกับข้าวกันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ได้ลงภาพอันน่ารักน่ารักนะคะ ของทีมงานโตเกียวมิวสิคให้ FC ได้รับชมกันจ้า เพิ่นก็เว้าประมาณว่านี่ล่ะเด้อ 20-30 ชีวิตว่าซั่น ที่ผมต้องดูแลพวกเขา และพาพวกเขาจนไปถึงฝั่งฝันค่ะ ซึ่งนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ลาวก็ได้ถามทางทีมงานนั่นล่ะค่ะ โดยเฉพาะน้องซีแกมนะคะ ที่เข้ามาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้บอกความจริงเด้อ ซีแกมตั้งแต่เข้ามาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้ ตอนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งซีแกมก็บอกว่ามีเงินเก็บประมาณ 1 ล้าน เกือบ 1 ล้านแล้วนะคะ ซึ่งเก็บเงินเก่งมากๆ เลย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ปลื้มปริ่มใจนะคะ แล้วก็ศิลปินหลายๆ คนนะคะ เขาก็มีเงินเก็บค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ เก็บออมไว้เด้อเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวพาหาพาสร้าง พาเขาไปถึงฝั่งฝันว่าซั่น ฝากพวกเราด้วย พรุ่งนี้เข้าซ้อมลงละครวันแรกแหกหมานว่าซั่นค่ะพี่น้อง มนต์รักเด้งดึ๋งเด้อ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเดินทางปลอดภัยกันค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ รักบอสและลูกโตเกียวมิวสิกจ้ะ สู้ๆ นะคะทุกคน มันอาจจะเหนื่อย แต่เชื่อว่าปลายทางมันสดใสเสมอ ว่าซั่นค่ะ โชคดีโชคหมานจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สุดของผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิก เดินทางปลอดภัยตลอดค่ะทุกคนนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปอุดหนุนนะคะ กลุ่มปิดด้วย EP นี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ลาวมีเซอร์ไพรส์ตั๊ว ผู้ใดมีอิหยังพัดลมฮ้างบ่ ให้เจมิ่งเพิ่นว่านะคะเนาะ ไปซ่อมเพิ่นว่านะคะเนาะ แล้วก็มนต์รักเด้งดึ๋งนี่นะคะ นางเอกของเฮานี่เดินทางนะคะ ไปกลับเกือบ 150 กิโลพุ้นเด้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ขับรถคันสีเหลืองไปรับอยู่ที่ บขส. พุ้นเด้อจ้า มื้อคืนนี้เนาะ ค่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่ารักโตเกียวมิวสิกที่สุดนะคะ โดยเฉพาะเต้าเล็กที่สุด สู้ๆ นะลูก เพิ่นว่านะคะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเด้อ ว่าซั่น ไปไสมาไสกะขอให้ปลอดภัยนะคะ คอมเมนต์กะไปในทางเดียวกันนะคะเนาะ บอกให้กำลัง เดินทางปลอดภัยกันทุกคนจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ได้เอาข่าวคราวกับค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกัน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊ก ลาวเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยมากเนาะ ลาวได้มาตั้งค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะเนาะ แล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกๆ ศิลปินทุกคนนะคะ ให้มีกินมีใช้เนาะพี่น้อง พาให้ไปถึงฝั่งฝัน ซึ่งบอสบิ๊กทำหน้าที่ได้ดีมากๆ และลูกๆ โตเกียวก็น่ารักทุกคนนะคะเนาะ เชื่อฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างดีนะคะเนาะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและมีสปิริตในการทำงาน แต่ละคนก็มีพัฒนาการที่เร็วมากๆ เลยเนาะ ศิลปินตอนนี้เนาะค่ะเนาะ รวมไปถึงนะคะ น้องซีแกรม ครูชินจัง น้องยูริ น้องลีโอ นะคะเนาะ ก้อง วายุ เจนนี่ สแตม หลายๆ คนนะคะ แล้วก็ทีมแดนเซอร์ที่ไม่ได้เอ่ยถึงทุกคนนะคะ ก็มีความสามารถกันทุกๆ คนเลย แสดงออกมาทำให้แม่ๆ FC นะคะ เพิ่นประทับใจนะคะ ในทุกๆ การแสดงทุกๆ เวที และล่าสุดก็จะมีการแสดงนะคะ EP ต่อมานะคะ ที่โรงละครที่จะซ้อมกันนะคะ มื้ออื่นนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้ามาซ้อมกัน ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็บอกว่าตื่นเต้นแฮงๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้องๆ แต่ละคนก็ได้ซ้อมบท ได้รับบทบาทกันไปก็นะคะ ทำการบ้านฝึกซ้อมกันอย่างดี ใดๆ แล้ว FC แล้วก็ชาวเน็ตก็อย่าลืมไปซื้อบัตร เข้าไปดูในกลุ่มปิดด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังมาจนจบคลิปค่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นนะคะ ที่จะสามารถนะคะ คอมเมนต์นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามารับฟังกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามีคอมเมนต์ว่าจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ